แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิววิดีโอสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Isuzu XL7 Van เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ แปดร้อย คำครอบคลุมทุกหัวข้อที่คุณขอในรูปแบบพารากราฟเดียว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถตู้รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Isuzu XL7 Van ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งครอบครัวใหญ่และการใช้งานเชิงพาณิชย์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Isuzu XL7 ปี สองพันยี่สิบห้า ที่โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ผสมผสานกับเส้นสายที่ทันสมัยกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีเอกลักษณ์ พร้อมไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ เสริมด้วยกันชนหน้าแบบสปอร์ตล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และเส้นโครเมียมที่วิ่งตลอดตัวรถ ทำให้ดูหรูหรามีระดับในขณะที่ด้านท้ายรถถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายด้วยประตูท้ายเปิดกว้าง รองรับการบรรทุกสัมภาระได้อย่างเต็มที่ ด้านภายในห้องโดยสารของ XL7 ใหม่กว้างขวางและหรูหราขึ้นกว่าเดิม เบาะนั่ง สาม แถวรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คนพร้อมเบาะที่สามารถพับเก็บได้หลากหลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ วัสดุภายในถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน ทั้งหนังและผ้าคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางและระบบแอร์อัตโนมัติแบบแยกโซนเพื่อความสะดวกสบายของทุกที่นั่ง ด้านสมรรถนะการขับขี่ XL7 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุด ร้อยห้า แรงม้าแรงบิด ร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้อัตราเร่งนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำช่วงล่างปรับจูนมาอย่างดีทั้งด้านหน้าและหลัง ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีในทุกสภาพถนน เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ด้านความปลอดภัย Isuzu XL7 ปี สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี ถุงลมนิรภัยคู่หน้ากล้องมองหลังและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ รวมถึงระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกการเดินทาง จุดขายพิเศษของรุ่นนี้คือความคุ้มค่าในด้านฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย และราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย Isuzu XL7 ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถตู้สำหรับครอบครัวหรือธุรกิจที่ต้องการความอเนกประสงค์ มีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ระบบความบันเทิงและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันและมีค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงจนเกินไป ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทย XL7 ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถตู้ขนาดกลางที่รองรับทั้งผู้โดยสารและสัมภาระ มีความปลอดภัยใช้งานง่ายดีไซน์ล้ำสมัยและราคาจับต้องได้ Isuzu XL7 ปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากพวกเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเพิ่มชื่อช่องจริง หรือปรับโทนเสียงให้เข้ากับสไตล์ของคุณมากขึ้น แจ้งได้เลยครับ